นิยายเรื่อง พิศวาสมัจจุราช ตอนที่สิบเอ็ด ของหวง ในรถคันหรูสีดำที่กำลังแล่นออกจากออฟฟิศกลับไปยังคฤหาสน์หลังงาม ซึ่งมีรถสัญจรอย่างคับคั่ง คนขับหนุ่มหน้าตาคมเข้มกำลังตีสีหน้าไม่ถูก เมื่อถูกคนนั่งข้างๆเอ่ยถามบางสิ่ง คิ้วสวยขมวดเข้าหากัน สงสัยในพฤติกรรมของคนข้างกาย ยิ่งเห็นเขาทำสีหน้าไม่อยากจะตอบ ยิ่งสร้างความสงสัยให้คนถามมากขึ้น ถามทำไมไม่ตอบ ลูเซีย น้ำผึ้งถามไม่ได้ยินหรือไง ได้ยิน แต่ไม่อยากตอบ ชายหนุ่มตอบโดยไม่หันมามองหญิงสาวสักนิด ทำอย่างกับกำลังโกรธอะไรเธออยู่ โกรธอะไรน้ำผึ้ง แล้วตกลงลงไปซื้อหนังสืออะไร เห็นแวะทุกร้านเลย พอออกจากร้านก็โยนหนังสือเข้าหลังรถแล้วก็ทำหน้าบึ้งแบบนี้ แววตาคนถามมีแต่ความสงสัย ไม่ได้โกรธ แล้วก็ไม่ได้งอนเมียจ๋า แต่โกรธคนอื่น ปากบอกไม่ได้งอน แต่น้ำเสียงแบบนี้ใครก็ฟังออกว่ากำลังงอนคนถามอยู่ แถมใบหน้าเจ้าเล่ห์ก็หายไป แต่ทำเหมือนโกรธน้ำผึ้งเลย มีอะไรก็พูดกับน้ำผึ้งตรงๆสิคะ ไม่ได้โกรธเมียจ๋าจริงๆ แต่โกรธไอ้เอลิกเพื่อนเวรแล้วก็ผู้ชายคนอื่นๆ ยิ่งฟังคนถามก็ยิ่งไม่เข้าใจคนตอบ ทำไมล่ะ ก็ไอ้เพื่อนเวรมันมาบอกว่าเมียจ๋าหุ่นสวยหน้าฟัด แถมมันยังเอานิตยสารเล่มเก่าของเมียมาให้ดูด้วย มันบอกว่าเมียจ๋าเซ็กซี่จนมันเลือดกำเดาแทบไหล ผัวจ๋าไม่ชอบ ผัวเลยไปกวาดซื้อนิตยสารของเมียมาหมด ผัวไม่อยากให้ใครดูนิตยสารที่เมียถ่าย ผัวหวง ทันทีที่ฟังเหตุผลปากอวบได้รูปก็ฉีกยิ้มก่อนจะร้องถาม หวงน้ำผึ้งเหรอคะ ใช่สิ ผัวหวงของผัว ไม่อยากให้ใครมามอง รู้ไหม ผัวอดกลั้นความโกรธไว้ ไม่งั้นได้ชกเพื่อนไปแล้ว จะไปโกรธคุณเอลิกก็ไม่ถูกนะคะ ก็เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงที่แต่งงานกับคุณเป็นน้ำผึ้ง ไม่ใช่พี่ระดา เสียงเศร้าลงไป เพราะผ่านมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าพิรดาอยู่ที่ไหนจะรู้ก็แค่ว่าปลอดภัย เพราะมีจดหมายมาสอดไว้หน้าบ้าน พร้อมกับไม่เข้าใจด้วยว่าคนร้ายคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงยอมให้เขียนจดหมายมาได้ แต่ที่รู้ต้องมีอิทธิพลและเก่งกาจพอสมควร ไม่เช่นนั้นคงไม่ไร้ร่องรอยขนาดนี้ ทำไมเมียจ๋าต้องไปเข้าข้างมันด้วย ทำไมไม่เข้าข้างผัว ชายหนุ่มหันมามองแล้วสะบัดหน้าหนี ก่อนจะเลี้ยวรถเข้าคฤหาสน์ของตระกูลน้ำผึ้งไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น น้ำผึ้งพูดความจริง แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าข้าง หอมก็ไม่ให้หอม กอดก็กอดไม่ได้ แถมยังมาเข้าข้างคนอื่น ไม่ยอมเข้าข้างผัว แบบนี้มันน่าน้อยใจ เขาสะบัดเสียงใส่พร้อมกับก้าวลงจากรถ เดินเข้าไปในตัวคฤหาสน์โดยไม่สนใจคนที่กำลังจะอ้าปากพูดสักนิด กลับมากันแล้วหรือลูก ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วลงมากินข้าวเถอะ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน วันนี้มีของโปรดของลูกด้วยนะลูเซีย คุณหญิงวิจิตราเอ่ย พลางหันมายิ้มให้กับลูกสะใภ้คนสวย ไม่ต้องรอผมครับ วันนี้ผมคงกินอะไรไม่ลง จากนั้นชายหนุ่มก็เดินตรงขึ้นไปยังห้องนอน ปล่อยให้หญิงสาวส่งยิ้มเจื่อนไปให้แม่สามี ทะเลาะอะไรกันมาลูก ทำไมเจ้าลูเซียของแม่ถึงงอนขนาดนั้น เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ คุณแม่ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ว่าแต่วันนี้คุณแม่เมื่อยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวหนูจะนวดให้ค่ะ พิษน้ำผึ้งเดินเข้าไปกอดหญิงวัยห้าสิบกว่า ไม่เมื่อยหรอกจ้า เราไปง้อลูกที่ไม่รู้จักโตของแม่ดีกว่า ป่านนี้คงงอนตุ๊บป่องหนักกว่าเมื่อกี้ไปเยอะแล้วมั้ง พิษน้ำผึ้งพยักหน้ารับ แล้วเดินขึ้นไปยังห้องนอน เมื่อเดินเข้ามาก็ไม่พบคนงอน ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ลมหายใจร้อนๆจึงพ่นออกมา เพราะไม่คิดว่าเขาจะงอนจริงๆ เฮ้อ จะงอนก็งอนไป น้ำผึ้งก็มีวิธีง้อของน้ำผึ้งละกัน พูดจบก็เดินตรงไปยังตู้เสื้อผ้า หยิบชุดนอนออกมาเลือก สามสี่ ชุด เพื่อที่จะใส่ไปง้อสามี ใส่ชุดไหน ชุดนี้ดีไหม ไม่เอาดีกว่า เอ๊ะ หรือชุดนี้ดี ชุดที่เจ้าหล่อนเลือกขึ้นมาลองแต่ละชุด มันเบาบางและเซ็กซี่ทุกชุด ตอนนี้หญิงสาวกำลังตัดสินใจไม่ตกว่าจะใส่ชุดไหนดี แต่เชื่อเถอะว่าไม่ว่าจะใส่ชุดไหนคนที่เธอไปง้อต้องเลิกงอนทันที พอตกเย็นได้เวลากินมื้อเย็น ชายหนุ่มก็ไม่ลงมากินข้าวจริงๆ วันนี้จึงมีแค่ลูคัส คุณหญิงวิจิตราและพิษน้ำผึ้งเท่านั้น และเมื่อกินข้าวเสร็จ หญิงสาวก็ขึ้นมายังห้องนอน ทว่าก็ยังไม่พบเจ้าของห้องอยู่ดี จะงอนอะไรกันนักหนานะตาลูเซีย เดี๋ยวก็ไม่ง้อซะเลย ปากพูดว่าจะไม่ง้อ แต่มือสวยคว้าชุดนอนซีทรูสีดำลายลูกไม้ เนื้อผ้าบางเบามีสายคล้องคอสุดเซ็กซี่เข้าไปในห้องน้ำด้วย และพอออกมาก็เดินไปยืนหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หมุนซ้ายขวาดูชุดที่เลือก ชุดมันโปร่งบางจนเห็นทุกสัดส่วนอย่างชัดเจน แถมช่วงอกก็ผ่ากว้างพอสมควร ก่อนหญิงสาวจะนอนรอชายหนุ่มที่เตียงกว้าง แต่รอแล้วรออีกก็ยังไม่เห็นว่าลูเซียจะเข้ามาที่ห้อง จนเธอเผลอหลับไปและสะดุ้งตื่นตอนเที่ยงคืน ยังไม่มาอีก เดี๋ยวไม่ง้อซะเลย บ่นด้วยความงัวเงีย ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปยังประตูเชื่อมระหว่างห้องทำงานและห้องนอน พอเปิดออกก็เห็นคนตัวโตนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน และหันมามองเธอด้วยท่าทางเมินๆ พิษน้ำผึ้งเดินเข้าไปหาพร้อมกับเรียกชื่อด้วยน้ำเสียงยั่วยวน ผัวขายังไม่ง่วงเหรอคะ น้ำผึ้งว่าเราไปนอนกันดีกว่าไหมคะ ชายหนุ่มตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตว่าหญิงสาวใส่ชุดอะไร พอตั้งหน้าตั้งตางอนลูกเดียว แต่พอเจอเสียงเรียกเข้าไปก็หันมอง แล้วต้องตาค้าง เลือดกำเดาแทบพุ่ง เสียงกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก พอเจ้าหล่อนเดินเข้ามาหาด้วยท่าทางเย้ายวน แถมยังสลัดเสื้อคลุมทิ้งไป เผยให้เห็นชุดนอนแสนเซ็กซี่บางเบาจนเขาขนลุก หญิงสาวเดินเข้าหาลูเซียที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน พร้อมนั่งลงบนตักแก่ง ผัวขา ไปนอนเถอะค่ะ เมียง่วงนอนแล้วนะ ยกมือสวยขึ้นมาโอบคอคนงอน แถมยังก้มลงมาคลอเคลียใบหน้าคม คนถูกยั่วใจเต้นโครมคราม เลือดในกายพุ่งพล่าน ลมหายใจติดขัดไปหมด แต่ก็ยังคงทำเป็นไม่สนใจ ง่วงก็ไปนอนก่อนสิ ไม่ต้องรอ แต่เมียอยากให้ผัวไปนอนด้วย ไปนอนกับเมียเถอะ ไม่พูดเปล่า ยังทำสีหน้าออดอ้อน แล้วซบใบหน้าที่อกแก่ง ก่อนใช้มือเล็กลูบไล้แล้วเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ จนตอนนี้มาหยุดยังหน้าท้องที่มีลายขนสีดำและซิกแพคหน้าหลงไหล ลูเซียสะดุ้งโหยงไปหลายรอบกับสัมผัสอันร้อนแรงของหญิงสาว จนตอนนี้อยากจะเลิกงอนแล้วกระชากเมียสุดที่รักขึ้นเตียง แต่ก็อยากรู้ว่าเมียสุดที่รักจะมาไม้ไหนอีก เขาจึงเลือกหยิบเอกสารมาอ่านต่อ เลิกสนใจเอกสารแล้วมาสนใจเมียดีกว่านะผัวจ๋า พูดจบก็เปลี่ยนท่านั่งมาเป็นนั่งค่อมคนงอน แถมยิ้มยั่วยวน เบียดตัวเข้าหาร่างใหญ่ ตอนนี้ลูเซียแทบจะคลั่ง อยากจะกระโจนเข้าไปรวบรัดแล้วพาขึ้นเตียง ก็ตอนนี้พิษน้ำผึ้งเล่นเอาหน้าอกสุดอึมมาเบียดเสียดกับอกกว้าง แถมมือไม้ก็อยู่ไม่สุขลูบไล้ไปทั่วตัวของเขา ไปนอนกับเมียเถอะนะคะผัวขา เดี๋ยวเมียจะให้รางวัล ร่างเล็กส่งสายตาหวานเชื่อม ส่วนมือบางก็วกขึ้นมาแตะริมฝีปากหนา แล้วลูบเบาๆที่ริมฝีปากล่างจงใจให้เคลิบเคลิ้ม ผัวยังไม่อยากจะนอน เมียไปนอนเถอะ คนตัวโตพูดเสียงสั่น เพราะกำลังพยายามต้านทานไฟราคะที่กำลังลุกโชน แต่ก็ยังทำเป็นฟอร์มไม่เลิก คนง้อหงุดหงิดกับความขี้งอนของคนตัวโต เริ่มพูดเสียงขุ่น แต่ก็ยังมีความหวาน ทำไมล่ะคะ ถ้ายอมไปนอนวันนี้ น้ำผึ้งจะยอมให้หอมกับกอดนะ ไปนอนกันดีกว่านะ แต่เมื่อเห็นว่าลูเซียยังไม่ขยับสักนิด หญิงสาวก็ลุกขึ้นพรวดแล้วบอกเสียงขุ่นเข้ม ไม่นอนก็ไม่ต้องนอน จะงอนก็งอนไป ไม่อยากง้อแล้ว แล้วที่บอกจะให้หอมกับกอดเป็นอันยกเลิก พูดจบก็สะบัดตัวหนี แต่ไม่ทันที่จะขยับไปไหน ก็โดนลูเซียคว้าตัวขึ้นมานั่งบนโต๊ะทำงานซะก่อน พร้อมกับกวาดเอกสารทั้งหมดลงจากโต๊ะทำงาน ผัวไม่ได้งอน แค่น้อยใจเมียเท่านั้น เมียไม่รู้หรือไงว่าผัวรักเมียแค่ไหน ยังมาเข้าข้างคนอื่นอีก เขาบอกพร้อมจ้องใบหน้าหวาน พอโดนจับขึ้นมานั่งบนโต๊ะทำงาน พิษน้ำผึ้งก็รู้ถึงว่าคืนนี้คนตัวโตคงไม่ปล่อยเธอให้ลอดพ้นเงื้อมมือไปได้ง่ายๆแน่ หญิงสาวถึงกับกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อเห็นสายตาหื่นกระหายของเขา เมียขอโทษนะผัวขา เมียไม่ได้ตั้งใจ หายงอนเมียนะ เดี๋ยวคืนนี้เมียอนุญาตให้กอดกับหอมได้ หายก็หาย แต่ผัวขอมากกว่าหอมกับกอดนะ ไม่รอให้ได้คำตอบ ชายหนุ่มก็ก้มลงไปประกบปากจูบคนตัวเล็ก คนตัวโตจูบด้วยความเร่าร้อนปนหวานซึ้ง ลิ้นหนาคอยไล่ต้อนลิ้นเล็ก แล้วเกี่ยวตวัดหาความหวาน คนตัวเล็กก็โต้ตอบเป็นครั้งคราว มือหนา ค่อยดันร่างสวยให้นอนลงกับโต๊ะทำงาน ซึ่งตอนนี้กำลังจะกลายเป็นสนามรัก ก่อนชายหนุ่มจะผะจากริมฝีปากอมชมพู มากระซิบอะไรบางอย่างข้างหูขาวสะอ้าน ชุดเมียถูกใจผัวที่สุดเลย แต่ผัวจะชอบมากกว่านี้ถ้าเมียไม่ใส่อะไรเลย บ้า หญิงสาวต่อว่าด้วยความเขินอาย ผัวขอได้ไหมเมียจ๋า ผัวขอรักเมียจ๋าได้ไหมครับ หญิงสาวไม่ได้ตอบใดๆ แต่ลูเซียก็รู้ดีว่าการไม่โต้แย้งแปลว่าอนุญาตแล้ว ขอบคุณมากครับน้ำผึ้ง ผู้ชายคนนี้ขอสัญญาว่าจะรักและดูแลผู้หญิงที่ชื่อพิษน้ำผึ้งไปตลอดชีวิต พูดจบก็เชยคางมนให้สบตาคม ก่อนจะมอบจุมพิษดูดดื่มให้ ริมฝีปากหนากำลังหยอกเย้ากับริมฝีปากเล็ก มือแข็งก็เค้าคลึงไปทั่วร่างนวล ทำให้หญิงสาวอ่อนละทวยอยู่บนโต๊ะทำงาน ผัวจะอ่อนโยนกับเมียที่สุด เชื่อใจผัวนะ แล้วส่งยิ้มหวานหยด ไม่นานก็ซุกไซซอกคอขาว จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนลงมาต่ำที่อกอึม พร้อมกับดึงเชือกที่เป็นสายคล้องคอของชุดนอนแสนเร้าใจออก เพียงเท่านั้นความสวยงามก็ปรากฏกับสายตาของลูเซีย อย่ามองนะลูเซีย น้ำผึ้งอาย หญิงสาวหลบสายตา ไม่ต้องอายนะ มันเป็นธรรมชาติของผัวเมีย ลูเซียบอกน้ำเสียงแหบพร่า ก่อนก้มลงมาครอบครองดอกบัวคู่งาม ความชำนาญของคนตัวโตสร้างความเสียวกระสันให้คนอ่อนประสบการณ์ จนปล่อยเสียงคางอย่างวาบหวามใจ มันยิ่งสร้างความฮึกเหิมให้คนตัวโต แต่ทว่าสวรรค์กำลังจะกลั่นแกล้งคนทั้งสอง เพราะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แล้วตามด้วยเสียงของชายชรา เจ้าลูเซีย ทำไมยังไม่นอน ยังไม่เลิกงอนน้องหรือไง ทำให้ใบหน้าของคนเคลิ้มเซ็งสุดๆ เพราะเขากำลังได้ขึ้นสวรรค์ แต่ก็ตกลงมา เพราะคุณปู่ พิษน้ำผึ้งรีบดันตัวคนตัวโตให้ออกห่าง ก่อนคว้าชุดนอนขึ้นมาสวมใส่ ใบหน้านวลแดงไม่ต่างจากลูกตำลึงสุก น้ำผึ้งไปนอนก่อนนะ ฟากคนสวรรค์ล่มก็หัวเสีย เดินบ่นกระปอดกระแปดไปเปิดประตูให้ชายชรา ทำไมทำหน้าอย่างกับจะฆ่าฉันแบบนั้นล่ะ ไอ้หลานรัก หรือว่าฉันมาผิดจังหวะ ก็ใช่สิครับ ผิดจังหวะมากๆ คนอุตส่าห์ตั้งใจจะทำหลานให้ คุณปู่นะคุณปู่ สวรรค์ผมล่มสลายหมดเลย บะ ไอ้นี่ฉันจะรู้แกเหรอ เห็นเปิดไฟอยู่ฉันก็เลยถาม แล้วที่สำคัญนี่มันห้องทำงานนะ ไม่ใช่ห้องนอนซะหน่อย โธ่ คุณปู่ มันก็ต้องมีเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างสิครับ ผมไม่คุยกับคุณปู่แล้ว ไปหาเมียดีกว่า แหมแหมไอ้หลานรัก อะไรอะไรเดี๋ยวนี้ก็เมียนะ ที่แต่ก่อนไม่ยอมแต่งงาน ให้ฉันกับแม่แกหนักใจ ตอนนี้ตามติดเมียแจเลย พูดจบก็ทำมือไล่ให้ไปนอน ส่วนตัวของชายชราก็กลับมานอนด้วยรอยยิ้ม ที่คฤหาสน์หลังนี้มีแต่ความสุข และที่สำคัญเขาหมดห่วงไปแล้ว สำหรับหลานรักที่กลัวว่าชาตินี้จะเสเพไม่ยอมมีเมีย แต่ในที่สุดก็มีจนได้ แถมยังหลงเมียหัวปักหัวปำแบบนี้ ด้านลูเซียรีบจ้ำไปหาเมียรักบนเตียง ผิดน้ำผึ้งเขินอายจนดึงผ้าห่มมาปิดหน้า น้ำผึ้ง เรามาสานต่อจากเมื่อกี้กันเถอะนะ ผัวใจจะขาดอยู่แล้ว คนถูกขออายม้วนไม่กล้าสบตาพร้อมกับส่ายหัวปฏิเสธ ไม่เอาแล้ว เอาไว้วันหลังนะ น้ำผึ้งอาย เมียจ๋าไม่ต้องอายนะ มาเป็นของผัวนะ ใบหน้าเริ่มแดงก่ำ เมื่อความต้องการกลับมาอีกครั้ง แค่ได้กลิ่นหอมของกายนวล ไฟสวาทของชายหนุ่มก็ติดอย่างไว แล้วดึงผ้าห่มที่คลุมร่างสวยออก หญิงสาวหลบสายตาคมที่มีแต่ความเล่าร้อนและเต็มไปด้วยความต้องการ น้ำผึ้งเขิน เอาไว้วันหลังนะ วันนี้ไม่เอาแล้วนะ น้ำผึ้งสัญญาว่าวันหลังน้ำผึ้งจะไม่ปฏิเสธเลย เมื่อได้ยินเสียงออดอ้อนและใบหน้าเขินอาย ลูเซียก็ไม่อยากจะไปบังคับเจ้าหล่อน ถ้าไม่พร้อมเขาก็รอได้ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันสักนิด ก็ได้ครับ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันบ้างนะ คิ้วบางขมวดเป็นปมเมื่อได้ยินสิ่งที่สามีจอมทะเล้นพูด แต่พอเขาเอื้อนเอ่ยออกมา เธอก็รู้เลยว่าสามีของเธอนี้เจ้าเล่ห์จริงๆ ก็ได้ค่ะ แต่แค่หอมกับกอดนะ ห้ามทำอย่างอื่น หญิงสาวพูดดักคอคนเจ้าเล่ห์ไว้ก่อน ครับ พอรับคำ ริมฝีปากร้อนก็ระดมหอมไปทั่วใบหน้าของหญิงสาว และระดมกอดจนพิษน้ำผึ้งหัวเราะออกมา เพราะมันขนลุกไปหมด แถมยังขำกับการกระทำของเขาที่ทำเหมือนเก็บกดมานาน พอแล้วค่ะ แก้มช้ำไปหมดแล้ว ไม่ช้ำหรอกครับ ขอหอมหน่อยนะ อดหอมแก้มนุ่มๆมาตั้งนาน ทำตาละห้อยใส่จนหญิงสาวอดสงสารไม่ได้ จนเป็นคนหอมชายหนุ่มเอง พี่รักน้ำผึ้งนะครับ แล้วน้ำผึ้งรักพี่ไหม ทำแบบนี้ไม่รู้อีกเหรอคะว่ารักหรือไม่รัก โธ่ พี่ก็อยากได้ยินจากปากของน้ำผึ้งนี่ครับ ว่ารักพี่ไหม หญิงสาวหลบสายตา ก่อนรวบรวมความกล้าแล้วกระซิบบอกข้างหู น้ำผึ้งรักผัวจอมหื่นคนนี้ที่สุดค่ะ พอพูดจบก็ถูกคนข้างๆรวบตัวไปกอดไว้แน่น ขอบคุณครับ พี่สัญญาว่าตราบเท่าที่ลมหายใจของพี่ พี่จะรักน้ำผึ้งตลอดไป และดูแลน้ำผึ้งไปตลอดชีวิต ขอบคุณนะคะที่รักน้ำผึ้ง พูดจบหญิงสาวก็ได้จูบหวานๆเป็นการขอบคุณ ซึ่งคืนนี้บรรยากาศในห้องนอนอบอวลไปด้วยความรักของคนทั้งสอง ซึ่งมันจะอยู่แบบนี้ตลอดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ช่องครองขวัญนิยายเสียงด้วยนะคะ